สวัสดีครับผม ด้านหลังอาศักนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือต้นหมากนะครับ อันนี้ครับคือหมากครับ หมากนี่เราสามารถเอาลำต้นนี้มาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะแล้วเอามาใช้ยังไง วันนี้อาศักจะทำให้ดูนะครับ เพื่อเป็น ต่อไปนี่เราจะได้เห็นว่า เราสามารถเอาลำต้นของหมากเนี่ยมาทำอย่างนู้นอย่างนี้ได้นะครับเผื่อใครจะจินตนาการไปทำอะไร ครับทนทานแข็งแรงนะครับ แล้วก็อายุยืนนะครับ ใช้ได้นานเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าอาศักจะทำอะไรนะครับ แล้ววิธีเอามาใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับ อ่ะไปดูกันครับผม ที่กระต๊อบของอาศักนะครับ ใช้เป็นทำเป็นปูพื้นนะครับ ปูพื้นไว้นั่งไว้นอนได้นะครับ แล้วก็นี่คือวิถีชีวิตนะครับของคนสมัยโบราณนะครับ ที่เอาหมากเอาต้นหมากมาใช้นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับว่า เราจะเอามาใช้ยังไง เรามาทำเป็น ไม้ฟากยังไงนะครับ เดี๋ยวก็เราไปมาทำให้ดูกันนะครับ ว่าเราทำลักษณะไหนและทำยังไง แล้วก็ ออกมานี่เป็นไม้ฟากแบบไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับไปดูกันครับผม วันนี้นะครับอาศักก็ได้ท่อนมายาวประมาณ3 เมตรนะครับ แต่อาศักใช้ประมาณครึ่งเมตรนะครับ ใช้เรียบฟากประมาณครึ่งเมตรนะครับ ก็วัดก่อนนะครับผมคราวนี้ วัดเพื่อจะตัดก่อนนะครับ ถ้าวัดเพื่อจะตัดเนี่ยครับอาศักก็ต้องหาไม้รองนิดนึงครับผมก็ต้องตัดไปนิดนึงนะครับ โอเค ตัด เมื่อกี้อาศักวัดไว้นะครับว่าตัดแค่ไหนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเอาประมาณนี้นะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือ วัดไปก่อนครับ ก็ใช้เลื่อยนะครับเลื่อยเลย ตัดไปรอบๆนะครับ เพราะว่า ไม้หมากเนี่ยมันจะมีแกนอยู่รอบๆนะครับ ข้างในจะกลวงนะครับ ลักษณะเหมือนกับไม้ไผ่นะครับ แต่ว่านี่เราเอาเฉพาะ นะครับ ลักษณะมันก็เหมือนกับไม้ไผ่นะครับผม แล้วก็ตัดไปรอบๆครับ อาศักใช้แค่นิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องผ่าเลยครับคราวนี้มาดูวิธีผ่านะครับผม ใช้ขวานนะครับ ผ่าลักษณะนี้นะครับ ก็ฉีกออกครับ ถ้าว่ามันยาวกว่านี้ก็ต้องผ่าให้นั่นกว่านี้นะครับ แต่อันนี้อาศักใช้ มันสั้นนะครับ ก็ง่ายนิดนึงครับ อันนี้ครับ เป็นซีกๆอย่างนี้นะครับ ครับผม ผ่าเป็นซีกๆนะครับ เอาเท่าที่ใช้ครับผม ได้แล้วครับ พอได้ลักษณะนี้นะครับ ก็เหลาเลยครับคราวนี้ มาดูใกล้ คราวนี้นะครับ เหลาเลยครับเหลาเลย คือฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่เราจะ ทำเป็นฟากนะครับ เอาเปลือกข้างนอกออกนะครับ เพื่อที่ว่าจะดูสวยงามนะครับ ถ้าใครมีกบนะครับ กบใส่ไม้เนี่ย ขั้นตอนนี้ เราใส่ไม้ด้วยกบได้เลยนะครับ จะยาวแค่ไหนก็ได้นะครับแต่นี้อาศักใช้สั้นนะครับ วันนี้ อาศักใช้แค่ปิด ใต้ถุนนะครับ ปิดใต้ถุน ทำเป็นที่ไว้ ขังไก่นะครับ ก็ไม่ได้รีบนะครับก็ ทำแบบนี้ไป เราแบบนี้ไว้ทิ้งไว้นะครับ ก็วางทิ้งไว้ นะครับประมาณนี้นะครับ นี่คือวิธีเอาไม้หมากมาใช้นะครับแล้วคราวนี้ก็เหลาไส้นะครับ มันจะมีฝั่งที่เป็นไส้นะครับ เหลาให้หมดนะครับ ถ้าไส้มันเหลือเยอะเนี่ยครับ เราให้ชนไม้แกนนี้เลยนะครับ ถ้าไส้มันเหลือเยอะเนี่ยมันทำให้มันผุง่ายนะครับ ก็ต้องเหลาออกไปนะครับ ไอ้ไส้ไม้ตัวนี้มันทำให้ชื้นนะครับ แล้วก็มันจะผุง่ายนะครับ ถ้าท่านทำ ขั้นตอนนี้ให้ดีนะครับ มันอยู่ได้เป็น 10-20 ปีแล้วครับท่าน คนสมัยก่อนนะครับเขานำมาใช้เป็น ทำเป็นฟากนะครับทำเป็นฝานะครับทำเป็นฝาบ้านนะครับ ยังเอา ไม้หมากพวกนี้นะครับมาทำเป็นสะพานนะครับข้ามลำคลองคูน้ำลำคลองนะครับ ที่ภาคใต้เขาเรียกว่า สะพานไม้หมากนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าเราเหลาสวยเพียงใดนะครับ มันก็จะได้ออกมาสวยมากนะครับ ตัดขอบตัดมุมให้ดีนะครับกันเสี้ยนกันอะไรนะครับตัดขอบให้ดี ตรงนี้นะครับกันเสี้ยนตามมือเรานะครับ มีดต้องมีดให้คมๆหน่อยนะครับ วันนี้อาศักใช้เป็น มีดพลานะครับ มีดใช้ในการทำสวนแล้วครับก็มาเหลา พลากับฝานนะครับ อันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับถ้าเราจะ ขัดกับกระดาษทรายก็ได้นะครับแล้วแต่อันนั้นเพื่อความสวยงามแต่อาศักก็ไม่ได้ทำเพราะอาศักเอามาใช้ในทำ กระต๊อบนะครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งชิ้นนะครับอันนี้คือเปลือกนี่คือไม้หมากนะครับที่เราจะเอาไปทำ กระท่อมทำอะไรที่เอาสักอาศักปูนะถ้าว่าใช้ยาวมันก็ต้องยาวหน่อยแต่นี่อาศักใช้แค่ประมาณครึ่งเมตรนะครับ50 เซน นะครับ วันนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับนี่คือวิถีชีวิต แบบชาวบ้านนะครับที่เอาประโยชน์นะครับ นี่คือวิถีชีวิตของคนสมัยโบราณนะครับที่เขาเอาใช้ประโยชน์เอาไม้หมากนะครับหมากที่เขากิน คนสมัยก่อนเนี่ยเขาปลูกหมากเอาไว้กินนะครับ ที่เขาบอกข้าวยากหมากแพงนะครับก็ปลูกหมากเอาไว้กิน คนสมัยก่อนกินหมากกัน ไม้หมากก็ต้องเอามาใช้ประโยชน์นะครับ นี่แหละครับ ทำเป็น ฝาบ้าน ทำเป็น พื้นบ้าน ทำเป็น เสาบ้านนะครับแล้วแต่ นะครับ ถ้าคนยุค 90 เนี่ยเกิดไปสมัยก่อนเนี่ยเกิด ยุคก่อนๆนี่จะเห็นนะครับว่า การเอาไม้หมาก มารีไซเคิลนะทำเป็น ฝาบ้านทำเป็น ยุ้งข้าวนะก็แล้วแต่เขาจะเอาไปทำอะไร คือนี่แหละครับ คือวิถีชีวิต ของคนโบราณ ใช้กันจริงนะเนี่ยสักมาปูพื้น ทำฟากอะนะ ทำเป็นไม้ฟากปูพื้นกระต๊อบนะ ก็ดูสวยดีแล้วเวลานอนแล้วรู้สึกว่าหายเมื่อย นะครับผมเพราะว่ามันเป็น อย่างนี้นะครับแต่ถ้าท่านจะเอาไปขัดนะครับ หรือว่าจะเอาไปทำให้เรียบกว่านี้ก็ได้นะครับนี่แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ทำ เก้าอี้มานั่งอะไรได้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยววันหลังอาศักดิ์จะทำรีไซเคิลให้ดูนะครับว่า เราจะเอาไปทำเป็นม้านั่งยังไงนะครับม้านั่งทำไม้หมากนะครับ ทำเป็น แคร่เอ้ยอะไรเอ้ยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับผม